ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามปล่อยแถวกำลังระดมกวาดล้างอาชญากรรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ ที่ลานด้านหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม นายธัญวัฒน์ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยมีกำลังตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ตำรวจทางหลวง ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง กอรมนจังหวัดมหาสารคาม ฝ่ายปกครองจังหวัดและอปพรรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย รถยนต์ออกปฏิบัติการ ยี่สิบ คัน จักรยานยนต์ หก คันพลตำรวจตรีดิเรกจิตอารามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า โดยตำรวจภูธรภาคสี่ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดดำเนินการระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกในห้วงดังกล่าว โดยเน้นเป้าหมายสำคัญในการปฏิบัติดังนี้ คือบุคคลกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับอาวุธปืน อาวุธสงคราม วัตถุระเบิด ผู้มีพฤติการลักลอบผลิตจำหน่ายอาวุธ ทั้งโดยปกปิดและโดยเปิดเผย ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สื่อสังคมออนไลน์ทุกประเภท นอกจากนั้นยังมีการกวดขันจับกุมการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด คดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศ บุคคลตามหมายจับ หรือบุคคลพ้นโทษ ผู้มีอิทธิพล ทั้งนี้เพื่อป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก ให้ประชาชนได้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย ภายในบ้านเมืองต่อไป